อันนี้เป็นสาย VAF นะครับ ยี่ห้อยาสกิ เป็นสายขนาด 2x 2.5 อันนี้ระบุอยู่ตรงนี้นะครับ 2x 2.5 เดี๋ยวผมจะปอกเอาเปลือกออก ปอกเอาฉนวนออก แล้วก็วัดเส้นผ่านศูนย์กลาง แล้วก็คำนวณดูว่า ขนาดพื้นที่หน้าตัดเต็ม 2.5 square มิลหรือเปล่า ยี่ห้อยาสกินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็ปอก ตัดสั้นๆหน่อยแล้วกัน เสียดายสายไฟ โอเค ผมจะเอาฝั่งนี้วัดนะครับ ถ้าเอาฝั่งนี้วัด เดี๋ยวจะมีคนโต้แย้งอีกว่ามีดคัตเตอร์มันขูดเอาทองแดงออกไปเยอะ มันก็ไม่เต็มสเปคนะสิ ผมจะเอาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่โดนมีดคัตเตอร์นะ โอเคนะครับ 1.72 นะ เดี๋ยวผมจะวัดหลายๆตำแหน่ง 1.72 1.72 ผมจะวัดหลายๆตำแหน่งนะครับ พลิกด้านที่โดนมีดคัตเตอร์บ้างก็ได้ 1.72 นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าวัดตำแหน่งที่มันมีรอยบุบ 1.72 1.72 นะครับ โอเคนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.72 มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้มาคำนวณหาขนาดพื้นที่หน้าตัดดูครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ 1.72 มิลลิเมตร หาร 2 นะครับ เพื่อหาค่ารัศมี แล้วก็ยกกำลัง 2 ครับ แล้วก็คูณด้วยพาย พายก็คือ 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 นั่นเอง คูณ 3.14 ขนาดพื้นที่หน้าตัด อยู่ที่ 2.322 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ไม่ถึง 2.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับ ยี่ห้อยาสกินะครับ ถ้ายี่ห้อยาสกิยังไม่เต็ม ยี่ห้อโลโหลที่มันมีขนาดเล็กกว่ายาสกิไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่เต็มสเปคแน่นอน โอเคนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าความคาดเคลื่อนมันคาดเคลื่อนได้กี่เปอร์เซ็นต์ต้องไปถามมอก.ดูว่า ขนาดพื้นที่หน้าตัดเนี่ยมันคาดเคลื่อนได้กี่เปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ